สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่ปี 2564 แล้วค่ะ ในปี 2564 การศึกษาไทยจะเป็นอย่างไร ปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้พูดถึงประเด็นการเปลี่ยนแปลงด้านการศึกษาใน 3 ประเด็นหลักค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในปี 2564 นี้ เราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ในปี 2564 นะครับ ปีการศึกษาที่จะมาถึงเนี่ยก็จะมี 2-3 เรื่องที่ท่านจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ขณะนี้หลายคนคงได้ยินคำว่าโครงการการศึกษายกกำลังสองนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเนี่ยตอนนี้ก็จะมีโปรเจกต์ย่อยที่ลงมาโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านณัฐพลทีพสุวรรณ กำลังจะเซตในเรื่องของคำว่าโรงเรียนคุณภาพชุมชนและโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง เรามีโปรเจกต์ที่จะ ทำโรงเรียน โหนดคำว่าโหนดก็คือเป็นโรงเรียนศูนย์นะครับที่จะมีคุณภาพที่สูงขึ้นทั้งในแง่ของทางด้านกายภาพนั่นคืออาคารสถานที่ Facility ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ได้รวมถึง Sound Lab หรือเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวอาจรวมถึง Instrument ต่างๆที่เป็นเช่นเครื่องดนตรี นะครับหรือ สถานที่ที่ใช้เป็นจุดพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาเช่นผมยกตัวอย่างเช่นสนามกีฬายิมเนเซียมหรือ ตัวแม้กระทั่งสระว่ายน้ำสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะเป็น Facility ที่เพิ่มลงไปยังสถานศึกษาบางแห่งเพื่อให้กระจาย โรงเรียนที่มีคุณภาพสูงๆลงไปยังจังหวัดต่างๆซึ่งแน่นอนครับนั่นหมายรวมถึง การ เซิร์ฟเข้าไปเรื่องอัตรากำลังของคุณครูให้เหมาะสมด้วยนะครับนี่เป็นโปรเจกต์ที่ จะ launch ต่อภายในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีงบประมาณ 2564 เรื่องที่ 2 ที่กำลัง run ในคู่ขนานกันไปในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยสพท.เองนะครับก็กำลังจัดในเรื่องของการปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางเรามีหลักสูตรแกนกลางอยู่ 8 กลุ่มสาระนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรตั้งแต่ปี 51 ได้คุยกับตัวแทนของ คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แล้วนะครับโดยมีท่านเลขาสพท.อยู่ด้วยท่านดร.อำพรพินสาเนี่ยนะครับ ดูแล้วโครงสร้าง ของหลักสูตรแกนกลางเนี่ยยังโอเคอยู่ สิ่งที่ต้องปรับปรุงคือคอนเทนต์ให้ทันสมัยมากขึ้นการเพิ่มเนื้อหาสาระบางช่วงให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการปรับคอนเทนต์ให้ทันสมัยขึ้นพร้อมๆกับ วิธีการจัดการเรียนการสอนของ คุณครูก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเราจะเห็น 1 ปีที่ผ่านมาเรามีการพูดคุยกันเรื่อง Distance Learning หรือการจัดการศึกษาทางไกลมากขึ้นเราจะเห็น การขยายตัวของการจัดการศึกษาผ่านระบบ on air ซึ่งเรารู้จักกันในนามของ DLTV เราจะเห็นเรื่องการจัดการศึกษาออนไลน์ ซึ่งจัดในช่วงชั้นมัธยมม.4 ถึงม.6 ออนไลน์ก็จะผ่านระบบอินเทอร์เน็ตมีสื่อการสอนต่างๆเพิ่มขึ้นนี่คือจุดที่เปลี่ยนแปลงในประเทศไทย แล้วก็จะมีการขยายผลต่อในปีการศึกษา 2564 นี้ครับ